ดังนั้นขอร้องนะ ทั้งเมกุมินและยุนยุนทั้งสองตัวนี้ออกมาให้ผมเลย ทีมท่าน้ำของผมจะได้เก่งขึ้นไปอีกนะครับผม มา multi แรกออกเลยได้ไหม
パーティーメンバーの募集はあちらです。
มีลุ้นนะ อาจจะมีอยู่ นี่ไง มีลุ้นจริงๆด้วย โอ้ย เอาเว้ย
今日は部屋でご。
ミーヤはランさん。
มา เมกุมิน
あたしは
ยุนยุน แต่ขออย่างเดียวเมกุมินเลยดีกว่า
最弱。
ถ้าจะให้ดีเลยนะเมกุมินมาก่อน
君のパーティーない。ミーヤちゃん。
ให้ดีเลยคือเมกุมินมา
狙った。
จงมา
このスバ。さあ、我が爆裂魔法で敵を吹き飛ばしてあげますよ。
Yes เอาวะ อย่าบอกนะว่าดวงตรุษจีนของผมเพิ่งมาวันนี้เนี่ย และวันก่อนหน้านี้ไม่ยังไม่มา มาวันนี้เหรอ ถามจริงๆนะ มาช้าไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย
遠慮するな。
แต่ก็ถือว่าดี มาช้าแต่มาแน่ ไม่ได้แย่เลย เยี่ยมนะครับผม ว่าตีแรกก็ได้แล้วนะฮะ
คือแม่งแกล้งผมมากเลยเกมเนี่ยกลั่นแกล้งผมมาหลายรอบแล้วนะ ถ้าคลิปนี้ยังจะเกลืออีกเนี่ย ก็บอกให้รู้ไว้นะครับผมว่าเกมมึงเกลือมาก โอเค เพื่อไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เรามาเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผม มา let's go โคฮารุจะออกไม่ออกก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าเกมแม่งจะให้หรือไม่ให้
Wow.
Damn nice เอาว่ะ multi แรกก็มาแล้วนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ ถ้ามึงให้ฮารุผมมาอีกเนี่ย ผมด่าแน่
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
สองตัว
黒見シェリカよ。言っとくけど、私が一緒になる以上、
ผมถามจริงเกม
真面目にやってよ。
ต้องให้ผมด่าก่อนใช่ไหม ว่าเกมมึงกาก แล้วมึงถึงจะให้ตัวละครดีๆผมมา ได้ งั้นทุกๆคลิปต่อจากนี้ผมจะด่าเกมนี้ทุกครั้งที่เปิดกาชานะครับผม
ただいま。
ถ้ามันจะให้ตัวละครดีอย่างนี้กับผมมานะ ผมจะด่าแม่งทุกคลิปเลย เข้าใจไหม
夢かと思った。
อ่าซึบากิก็ดีนะ เอามา เอามา เอามามาเพิ่มดาว
自警団任務の延長ですね。じゃーん、ついに登場。
มา ต่อไปคือสามดาวตัวแรกนะครับผม
ミレニアム
ตัวอะไรเอ่ย
せこ。
โคฮารุเลยหรือเปล่า
至らない私 ですが、
What the fuck?
よろしくお願いします。
What the fuck? ฮัลโหล อิฟูมิ นี่ไม่ใช่ตู้เพิ่ม rate ตัวละครเธอ นี่คือตู้เพิ่ม rate โคฮาคุโคฮารุ เธอมันเป็นอีกตู้หนึ่งแล้วเธอออกตู้โคฮารุได้ยังไง อิฟูมิ อะไรครับเนี่ย
とくけど、長くいるつもりはないから。
ไอ้เหี้ย อย่างวะ โอเค
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
ไอ้เหี้ย แม่งแย่ โอเค มามาติดสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผม บาย กูถามจริง ไอ้เหี้ย พระเจ้า ถามจริง ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย my god เฮ้ย โอเค โอเค ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับผม ดาวตกสีฟ้าอย่างนี้ โอ้โห ไม่ใช่ดาวตกสีอุกกาบาต โอเค เฮ้ย เฮ้ย มา งั้นเราก็ไปรับตัวละครที่มีชื่อว่าโกฮังกับทังมาอยู่ใน ไอ ดี เราเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม ไป ชูนิ้วให้กูด้วย เฮ้ย เฮ้ย ดาวตกสีอุกกาบาตสีฟ้าเนี่ยมึงชูนิ้วให้กูด้วย ให้มันไม่ได้อย่างนี้ดิ ลุงแล้วนะครับสิบแปดเมื่อกี้ลุงแล้ว โอ้โห สุดจัดอะครับพี่น้อง และเราก็ได้เขามาอยู่ในไอดีเรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านผู้ชม
何？
เฮ้ย เฮ้ย what เฮ้ย what the fuck เดี๋ยว ฮะ มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้ผมนึกว่า fake บิว เมื่อกี้ผมนึกว่า fake บิว ผมนึกว่าไอ้บิวรักสีม่วงเมื่อกี้ ฮะ เดียว โอ้โหมึงมารัวเลยสิบเจ็ดพันโหล เฮ้ย บ้าบอ
ตอนนี้เดียวหน้าผมสี่น้อยมากโทมัสที่ศูนย์ก็ต้องการเยอะเลยนะครับผมสองตัวนี้นะ ไป โมติที่สองกันเลยดีกว่านะครับผม Yes โอ้ เอาไว้ พิตตี้เลดเหรอ เฮ้ย พิตตี้เลด สามสิบโล ไอ้สัส เฮียเลย คือชิง what the fuck โอ้ย อุตส่าห์ออกก่อนแท้ๆหลุดเลทตายห่า โอ้โห เข้าร้านค้านะครับผม ต่อไปจะเป็นโลที่แปดสิบแล้วนะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาแลกเศษเกลือนก่อน แม่ง แลกอันนี้อีกห้าเม็ดนะฮะ โอเคมาโลที่แปดสิบจะออกให้หรือเปล่า เอาเอาจนการันตีอ่ะยายเอ๋อะคิดดูอะไรฟ้า ขอบคุณมากเดียวนะ ยายเอ๋ไม่เอาจนการันตีจริงเหรอเนี่ย เย้ ได้มาแล้วนะครับผมกับยาเอะของเรานะฮะ แม่ง ใส่สุดจริงๆว่ะ โอเคนะครับผมยาเอะได้แล้วนะฮะ มาตัวการันตีผมก็ขอเหมือนเดิมนะเมลิซ่ามืด ไม่ว่ายังไงผมก็อยากได้เธอมากๆเลยนะต้องการอะคือ I want you มากๆอ่ะ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
คือเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลยนะเมลิซ่ามืดเนี่ย ดังนั้นขอเถอะจริงๆ
このスバ、財宝が私に発見されるのを待ってるわ。
Yes โอ้ยเอาวะ กว่าจะมานะโอ้โหผมอยากได้เธอมาตั้งแต่เกมเปิดแล้วแม่งแล้วมันได้ตอนนี้ถามจริงกูของอารูมืดได้ไหมเอ้ยอารูไฟขอแค่นี้ขอนิดเดียวเอง แค่ขอสองตัวเนี่ยจะได้จะไม่ได้ไหมอะเกมอย่าทำร้ายกันเลยนะมาวันที่สองกันเลยดีกว่านะครับผม ไป
これは素晴らしいステータスの持ち主です。
Yes เกมขอบคุณที่ยังรับฟังผมอยู่นะเกม โอ้ยรักเกมนี้จริงๆเลย
ソードマスターの実力。
ให้ตายยังไงผมก็ยังรักเกมนี้เนี่ย แม่งเป็นเกมกาชาที่เปิดยังไงให้เกลือวะกูถามจริงเกมเนี่ย
クルセイダー。なん
別に。
ทุกทุกเดือนก็แจกตั๋วการันตีสี่ดาว
最弱色の。
ทุกเดือนเลย แล้วมีอีเวนต์แจกเพชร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 โอ้โหแจกแจกอย่างเยอะ
お兄様のお話。クルセイダー。
จะไม่ให้กูรักเกมนี้ยังไงได้ยังไงวะ
このスバ、
โอ้โหขอบคุณมากมากเลยนะครับผมท่านผู้ชมโอ้ยซึ้งจริงๆ
初認識の雪だるまを作って気に入ってくれるかい？
เนี่ย เนี่ยคือเกม of the Year เว้ย แจก rate กาชาอย่างเงี้ย rate กาชาตัวละครออกโคตรง่าย แจกตัวการันตีสีดาวแทบทุกเดือน ทุกเดือนเลยดีกว่า แล้วแบบ โอ้โห เพชรก็ไม่ได้หายากนะถ้าขยันเล่นจริงๆทุกทุกวันนะครับผม
クルセイダー。
เนี่ยเกมดีเว้ย โอ้โห
หวังว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะครับ ต้องมาพูดเสียงอ่อนน้อมอย่างนี้เนี่ย เข้าใจไหม มันแบบมันต้องซอฟต์ๆก่อนนะ มาโมติแรกไปเดินเลยดีกว่านะครับผม ไป มาค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ตัวแรก ใช่ไหม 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 เอ้า ชิต what
もともと私の主は
คาริน
そのものだけど、
หลุดเลทฮะ
今日だけは
เฉยเลย
先生がご主人。説明や解説が
เอา
ゲヘナ学園旧
เอา
説明や解説が
แต่ มามาชิโร่มึงให้คารินกู
浦和花子です。あの
ฮะ What the hell is that?
あの
เฮ้ย แต่ไม่ไม่ได้แย่นะครับผม
ミレニアム学
เพราะคารินก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ละลายแถวหลังได้ดีมากนะ
本の中の
เป็นตัว special ที่ดีมาก
誤解しないで。
เอ้ย ก็โอเค ตัวใหม่
顔が怖い。
ก็เป็นตัวใหม่อะวะ หลุดเลยก็ยังดีก็ยังใช้งานได้นะครับผม มา อย่าทำให้ผมผิดหวังนะครับผมกับมาชิโร่ มา มา come on come on come on ไอ
Nice.
เออ เออ มาชิโร่มา มา จังหวะนี้มันต้องมา มา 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 ตัวที่เก้า
説明や解説が必要。小さい
มา ครั้งนี้แหละต้องใช่เว้ย เข้าใจไหม
会えて嬉しい。
มาชิโร่ เออ ยังดีวะ
説明や解説が必要なら。
ที่ไม่ทำให้ผมเหมือนผิดหวังเหมือนกับอาซุสะอาซุสะเมื่อกี้ในคลิปเมื่อวานแม่งเคี้ยมาก
少女を美しくする。怒ってない。
มา มาชิโร่
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ขอละ จริงๆ
小さいからめないで。
ต้องใช้แล้วจังหวะนี้ มา
今頃。
だと
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้
先生が
ฮิบิกิ ทำไม
正義実現委員
อะไรเนี่ย
羽川
ฮะ
先生の指示お待ち。
โอกาสออกมือศูนย์จุดศูนย์หก และมาชิโร่โอกาส ศูนย์จุดเจ็ด คืออะไร มาทำไมเนี่ยมาจะออกไม่ออกมาลุ้นกันดีกว่าครั้งสุดท้ายแล้ว เออโอ้ยทำไมได้อย่างนี้ดิ โอ้ย มาชิ โร่ เออ ตัวแรก มาชิโร่มา
グリーン正義実現委員会いちねん。
Let's go
でもいついかなる状況
Oh my god
先生のことを支援し
ออกให้สักที ไอ้มาชิโร่ช่วยน้ำโอ้โห
ミレニアム学園。
หลุดเลทมาสองตัวแล้ว
あえて
อะไรครับเนี่ยทำไมคุณหลุดเลทให้ผมอีกสองตัวล่ะทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมอะ
ミレニアム学園。
ฮะ ทำไมอะน้ำตาจะไหลอะเนี่ยแม่งไง
お会いできて嬉しいです。ミレニアム学園。
แม่งเศร้าจริงๆนึกว่าจะไม่ออกกันแล้วหลุดเลทมาตั้งสองตัวฮัลโหล
本の中の物語小さいからって読めないで。別に協力するつもりはないんだ。
ทำให้ผมจะน้ำตาไหลจริงๆแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย
あ、食べ物くれるの？どんなの？どんなやつ？
โอเค ได้คารินกับมาชิโร่มา เฮ้ยจังหวะนี้แหละเปิดเปิดที่เผลอที่เผลออาซึสะที่เผลอไปเลย
何？ Let me in. Let me in.
อ้าเฮ้ย ใช่ใช่ใช่แล้วอย่างนี้แหละ ใช่ไหมใช่ไหม มาดิ
ご主人様
ต้องใช่แล้วทีเผลออย่างนี้
集団任務の延長ですね。説明や解説は必
ใช่ไหมใช่ไหม
要。怪我をされた方もいらっしゃいます。
กูขอร้อง อย่าเกลือนะถ้ามึงเกลือผมไม่รู้จะเอาได้ไหมนะนะ
小さいからって読めない。ミレニアム学園。
มา มา
試練が怖い。
มา ต้องมาแล้ว
条件はクリア。
ต้องมาแล้วจังหวะนี้แหละ
説明や解説。
จังหวะนี้แหละมา Let's go ว้าว โอ้โห
白洲あずさ、も
โอ้
海に到着。
yes อ้า
予定の任務を始める。
ครบ ครบแล้วเยี่ยมโอ้โห
別に浮かれてるとか
โอ้โห
そういうわけじゃ。
yes yes yes.